สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรล้างตู้นะคะ มาฝากเนาะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 40 บาท ไม่น่าจะเกิน 120 บาทนะคะ วันนี้เป็น EP ที่น่าจะ EP ที่ 5 นะคะ ราคานี้ปูขอเป็นขั้นต่ำ 3 ต้นขึ้นไปนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนเหมา 50 บาท แบบเก็บปลายทางเหมา 70 บาทนะคะ มีทั้งไม้เมล็ดและไม้มีชื่อเนาะ ส่วนไม้มีชื่อปูขอสงวนการเลือกต้นนะคะ เพราะว่าบางต้นก็อาจจะมีไม่เยอะเนาะ มี 2 ต้น 3 ต้นแบบเนี้ยใครโทรมาสั่งซื้อ ปูก็จะเลือกให้นะคะ ปูลงคลิปวันที่ 12 สิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีก็วันอังคารที่ 15 เลยนะคะ ใครโทรมาสั่งซื้อจับจองปูก็จะเก็บไว้ให้นะคะ แต่ขออย่างเดียวอย่าเทปูเลยเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเสียเวลาคนที่เขามาซื้อทีหลังอะค่ะ แล้วก็มายกเลิกอย่างเงี้ย แทนที่คนอื่นจะได้เนาะ ปูมาพามาดูตัวแรก ปูจะพาไปดูลูกไม้เมล็ดก่อนนะคะ ลูกไม้เมล็ด กระถางที่ 1 แม่จะเป็นลูกไม้ชมพู พ่อจะเป็นวิมานดินนะคะ นี่นะคะ จะเป็นเปรอะมาแบบนี้เลย กระถางที่ 1 นะคะ แม่เป็นลูกไม้ชมพู พ่อจะเป็นวิมานดินนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลย นี่นะคะ กระถางที่ 1 ปูจะให้ป้ายชื่อพ่อแม่ไปทุกต้นนะคะ นี่กระถางที่ 2 มี 2 ต้นในกระถางเลยนะคะ เปรอะๆแบบนี้เลย แต่ได้ไม่มีแสง ถ้ามีแสงก็จะดูสวยกว่านี้นะคะนี่ กระถางที่ 2 เอาสมุดปากกามาจดหมายเลขไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูหมายเลขเผื่อไว้ด้วยเนาะ เผื่อหมายเลขที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ กระถางที่ 3 นะคะ กระถางที่ 4 มี 2 ต้นในกระถาง 2 ต้น 2 สี 2 หน้านะคะ นี่นะคะ กระถางที่ 4 เป็นหมายเลขแบบนี้ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ กระถางที่ 5 กระถางที่ 5 นี้ก็ 2 ต้นนะคะ นี่กระถางที่ 6 ก็ 2 ต้นนะคะ เปรอะๆแบบนี้เลย กระถางที่7นี่นะคะ ไม้ทุกกระถางจะอยู่ในกระถาง4ทั้งหมดนะคะ ปูจะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS นะคะ กระถางที่8นะคะ กระถางที่8กระถางที่9มี2ต้นนะคะ พ่อแม่นี้จะมี9กระถางนะคะ ลูกไม้ชมพูกับวิมานดินเนาะ กระถางที่9นะคะ กระถางต่อไปนะคะ กระถางที่10นะคะ แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นพันดาวนะคะ กระถางที่10มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่11ม่านชมพูกับพันดาวนะคะ กระถางที่12มี2ต้นเหมือนกันนะคะ2ต้น กระถางที่13ก็2ต้นนะคะ วันส่งเนาะเผื่อใบแรกๆเขาทิ้งใบนะคะปูก็จะดึงออกให้นะคะเผื่อไม้ไปถึงไม่ใช่ไม้ไม่ตรงปกนะคะเพียงแต่ใบล่างๆเขาอาจจะทิ้งใบนะคะ นี่นะคะ ต้นที่13หมายเลขที่14ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะ หมายเลข15นะคะ15 16แม่จะเป็นเดือนมีนาคมลูกไม้ด่างนะคะ16 17พ่อแม่เดียวกันนะคะ18มี2ต้นในกระถางนะคะ18เอาแดดมาแล้ว นี่นะคะ18ต้นต่อไป ต้นที่19นะคะ19แม่จะเป็นเวทมรกตพ่อเป็นลูกไม้ชมพูนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ ดูต้นสีแดงสีชมพูเปรอะมาแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะมี2ต้น2หน้าแล้วก็2สีนะคะ19ปูลืมแจ้งไป ลูกไม้เมล็ดกระถางละ40บาทนะคะ40บาท กระถางที่20ก็มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ20 21มี2ต้นเหมือนกันนะคะ เวทมรกตกับลูกไม้ชมพูนะคะ21 22จะเป็น แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะมี2ต้นนะคะ2ต้นในกระถางนะคะ22 2หรือ3นี่นะคะ นี่นะคะแสงมาแล้ว สีก็จะนี่ขึ้นมาหน่อยเนาะ22 23พ่อแม่นี้จะมี2กระถางนะคะ23ปูไม่แน่ใจว่าเสียงปูจะเบาไปหรือเปล่านะคะพอดีว่า 2-3 วันมานี้ปูหูอื้อนะคะก็เลย ไม่รู้ว่าเสียงตัวเองดังไหมนะคะ24นะคะแม่จะเป็นเวทมรกตพ่อจะเป็นทับทิมทารานะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ24 25นะคะ26จะเป็นลูกเจ้าปอแก้วนะคะ26นะคะนี่26 27ลูกเจ้าปอแก้วนะคะ28ก็ใช่นะคะแต่ใบอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะเผื่อใครชอบใบแปลกๆนะคะ ลูกไม้เมล็ดจะมี28กระถางเนาะ มาดูตัวต่อไปจะเป็นลูกไม้แบบชิ้นผ่านะคะก็ต้นละ40 บาทนะคะเนี่ย ชิ้นผ่าแล้วหน้าตาเขาก็จะเหมือนกันนะคะ เขายังไม่มีชื่อเนาะ พ่อแม่เขาที่ผ่าก็เป็น เพชรสุวรรณโชติกับธาตุบางแก้วนะคะ นี่ พ่อ ตัวแม่เขาที่ผ่าก็เพชรสุวรรณโชติกับธาตุบางแก้วเนาะนี่ปูจะเขียนไว้ว่าลูกไม้ผ่านะคะ ตอนต้นที่ผ่า ปูล้มต้นเลยปูไม่ได้ถ่าย แม่เขาไว้นะคะเขาก็จะออกเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เพราะว่าเพชรสุวรรณโชติเขาเป็นไม้ด่างนะคะมาผสมกับธาตุบางแก้วเนาะตอนผ่าแม่เขาก็เป็น ออกด่างๆนะคะนี่ ก็จะค้าๆกันไป กระถางละ40 บาทนะคะอันนี้เป็น ลูกไม้ชิ้นผ่าคือหน้าตาแบบเดียวกันเลยก็คือถ้าโทรมาสั่งซื้อก็บอกลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ เรามาดูไม้มีชื่อกันนะคะไม้มีชื่อ ตัวนี้จะเป็น มงกุฎจักรพรรดินะคะ มงกุฎจักรพรรดิจะเป็นไม้ด่างนะคะ เขาจะมีทั้งด่างขาว ด่างเหลือง ด่างชมพูนะคะ นี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่กระถางละ80 บาทนะคะ นี่นะคะ มงกุฎจักรพรรดินะคะ นี่บางต้นก็หลอดกำลังมานะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างเนาะ80 บาทนะคะ นี่นะคะ ใบใหม่ออกเป็นเหลืองนวลๆมาเนาะ กระถางละ80นะคะ มงกุฎจักรพรรดิ ต้นต่อไปจะเป็น หนุ่มเมืองกรุงนะคะ จะเป็นไม้ด่างออกขาวออกเหลืองนะคะ หนุ่มเมืองกรุงนี้ให้100 บาทนะคะนี่ เป็นไม้แรเมื่อปี65เหมือนกันนะคะ ช่วงแรกๆที่สวนปล่อยไปก็ ราคาก็ ไซส์ประมาณนี้ก็800-900เลยเหมือนกันนะคะ นี่ก็ วันนี้มีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะ นี่ด่างสวยๆเลย หนุ่มเมืองกรุงนะคะ100 บาท เรามาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นนารีบูรพานะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ นี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เลย นารีบูรพา นี่นะคะ สงวนการเลือกต้นเนาะ เดี๋ยวปูเลือกไปให้เลยนะคะ เพราะว่าบางต้นก็มีไม่เยอะเนี่ย นารีปูก็คัดมาให้3ต้น ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานอาสานะคะ รอบนี้มีมาเพิ่มให้นะคะ กระถางละ70 บาทนะคะ ใครที่ไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้เป็น EP ที่5นะคะ หนุมานอาสา70 บาทนะคะ นี่นะคะ โตมาเนี่ยเขาก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ ใครที่เก็บสะสมหนุมานนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะ กระถางละ60 บาทนะคะ เป็นบอนกาบนะคะ หลวงปู่ขาวเนาะ นี่นะคะ60 บาทหลวงปู่ขาว ใครไม่ทันรอบที่แล้วเนาะ มาดูต้นต่อไปกันนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นโพแก้วนะคะ โพแก้วไม้กัดสีนะคะ เริ่มกัดออกชมพูแล้วนะคะ อย่างรูปตัวอย่างต้นแม่ที่ปูขึ้นให้ดูเนาะ กระถางละ50 บาทนะคะ โพแก้ว นี่นะคะ โพแก้ว50 บาท กระถางต่อไปจะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ คุณหญิงทองม้วนก็50 บาทนะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ คัดมาให้2กระถางเนาะนี่นะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ50 บาท แล้วก็จะมีวันนี้มีเจ้าปอแก้วนะคะมีสองสีเนาะ นี่นะคะเจ้าปอแก้วกระถางละ70 บาทนะคะ อันนี้เป็นหน้าชมพูเนาะ70 บาทนะคะ ตัวนี้ก็หน้าเขียวแต่ว่ากัดออกเป็นสีชมพูแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ตัวนี้เลือกได้เนาะจะเอาหน้าเขียวหรือหน้าแดง หน้าเขียวหรือชมพูเนาะใครโทรมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะมีแค่2กระถางนะคะ70 บาทเนาะเจ้าปอแก้วหน้าเขียวกับหน้าชมพู ต้นต่อไปจะเป็นราชาวดีนะคะราชาวดีก็70 บาทนะคะ ราชาวดีก็70 บาทมี2กระถางนะคะวันนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เจ้าปอแก้ว ราชาวดีมี1กระถางเนาะ70 บาทเจ้าปอแก้ว มี3กระถาง มีหน้าชมพูหน้าเขียว แล้วก็ เจ้าปอแก้วปูให้เป็นกระถางที่1 2 3เนาะใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วเนาะเพราะว่ามันมี3หน้าเลยกระถางละ70เนาะกระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3นะคะ70 บาท แล้วก็มียุทธหัตถีนะคะตัวนี้เนี่ยเริ่มกัดแล้วนะคะไซส์นี้นี่นะคะเอาไปขึ้นกระถาง10 12ได้เลยเนาะ ให้ที่80 บาทนะคะยุทธหัตถีนะคะนี่นะคะเริ่มกัดแล้วบอนเก่าหายากนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมนี่ไซส์ประมาณนี้นะคะ50 บาทนะคะหลวงปู่ทิม นี่นะคะหลวงปู่ทิม50 บาท ใครโทรมาก่อนปุ๊บเลือกไว้ให้ก่อนนะคะเก็บไว้ให้ก่อนเนาะนี่นะคะ หลวงปู่ทิม50 บาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วปูมีมาแบ่ง3กระถางเนาะ กระถางละ50 บาทนะคะธาตุบางแก้วนะคะเนี่ยไซส์ก็เอาไปอัพขึ้นกระถาง6กระถาง8กระถาง6ได้แล้วเนาะ นี่นะคะ50 บาทนะคะ ธาตุบางแก้ว นี่นะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็น1ตะวันพันดาวนะคะวันนี้ปูมาไซส์โตกว่าคลิปที่แล้วเนาะ นี่นะคะหน้าออกอย่างนี้แล้วเนาะปูให้ที่120 บาทนะคะ วันนี้ มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ120 บาทนะคะ ไซส์โตล้นกว่าคลิปที่แล้วนะคะ120 ต้นต่อไปจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้ง80 บาทนะคะ นี่ เทพสายรุ้งก็มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ80 บาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร60 บาทนะคะ นี่ ไซส์ไม่เล็กนะคะศิลาเพชร ใครโทรมาก่อนปูก็เลือกให้ก่อนเนาะนี่นะคะ นี่ใบใหม่ ศิลาเพชรนะคะ60 บาท ต้นต่อไปจะเป็นสยามพหุรงค์นะคะสยามพหุรงค์50 บาทนะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะใครชอบใบใหญ่ๆเนาะ นี่ สยามพหุรงค์ โตขึ้นไปเขาก็จะมีด่างแบบนี้ติดนะคะเนี่ย ต้นต่อไปจะเป็นเรนูนครนะคะมีเหลืออยู่แค่ต้นเดียวเนาะ120 บาทนะคะ เรนูนคร ต้นต่อไปวันนี้ นาคราชนะคะนาคราชไม่ใช่35นะคะวันนี้นาคราชมาในราคา40 บาทนะคะเพราะว่า1กระถางมี2ต้นนะคะ40 บาทนะคะนาคราชนะคะ นี่นะคะ1กระถางจะมี2ต้นนะคะนาคราช40 บาทนะคะ วันนี้ไม่ใช่ราคา35 บาทเนาะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองผ่าจากแม่ด่างนะคะ นี่นะคะใบแรกๆของเขาที่ปลูกลงกระถางเนาะเขาก็จะด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เผื่อโตมาเขาจะเปิดด่างเยอะเนาะเอาไปลุ้นกันนะคะ60 บาทนะคะกระถางละ60 บาทเนาะนี่ ไซส์ก็ประมาณนี้เลย เอาไปอัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยนะคะศิลาหุ้มทองนะคะ60 บาทเนาะ นี่นะคะ ปูขอสงวนเลือกต้นเนาะเดี๋ยวปูเลือกให้นะคะสำหรับใครที่โทรมาอยากได้ต้นไหนเนาะปูก็จัดให้เลยนะคะ นี่นะคะ60 บาท นี่เขาก็จะสะกิดด่างมาอย่างนี้เลย ศิลาหุ้มทอง ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป ก่อนหน้านั้นปูก็ขายเขาในนามว่าลืมชื่อเนาะเพราะว่าปูลืมชื่อเขานะคะแต่ว่าเนี่ยใบและก้านเขาแข็งนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวปูโชว์ต้นแม่ให้ดูเนาะ กระถางละ50 บาทนะคะก่อนหน้านั้นคือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ ลืมชื่อเนาะ ถ้าโทรมาสั่งซื้อก็ลืมชื่อนะคะ50 บาท ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะนี่ ลืมชื่อนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น หนุมานถวายแหวนนะคะหนุมานถวายแหวน50 บาทนะคะใครสะสมหนุมานเนาะ นี่นะคะไซส์ก็ไปอัพกระถางได้เลยนะคะ50 บาทนะคะหนุมานถวายแหวน นี่นะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานหักด่านนะคะหนุมานหักด่าน นี่นะคะใบใหม่หน้าออกมาเลย นี่นะคะหนุมานหักด่านก็50 บาทนะคะ50 บาท นี่นะคะไซส์เท่ากันเลยเอาไปอัพขึ้นกระถาง8กระถาง10ได้เลยนะคะนี่50 บาท ต้นต่อไปจะเป็นชินบัญชรนะคะ ชินบัญชร60 บาทนะคะไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ ชินบัญชรนะคะ60 บาทนะคะ นี่นะคะ บอนเก่าหน้าเก็บเนาะโตเต็มที่ก็จะกัดสีสวยมากเลยนะคะชินบัญชรนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ